Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเช็คพลังงานเขาคนนั้นกันค่ะ คนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึงนะคะ ว่าในตอนนี้เวลาเนี้ยเขามีความรู้สึกนึกคิดยังไงนะคะ ที่อยากจะสื่อสารให้คุณรับรู้บ้าง เราลองมาดูกันนะว่าใช่พลังงานใช่เรื่องราวของคุณหรือไม่นะคะ ถ้าใช่ก็ไปต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านไปดูคลิปอื่นๆได้นะคะ มีในช่องของกอล์ฟประมาณ 2,000 กว่าคลิปนะ ไปย้อนดูกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กอล์ฟด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้มีการกดติดตามนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยละกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการ Subscribe ไลค์แชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกของขวัญของรางวัลนะคะ ที่มอบให้กอล์ฟกันมาทุกช่องทางนะเอามาดูพร้อมกันนะคะว่าเขาคนนั้นนะเขามีอะไรที่อยากจะสื่อสารให้คุณรับรู้บ้าง พลังงานอาจจะตรงกับบางคนหรือไม่ตรงกับบางคนก็ได้นะใบแรก 8 ถ้วยนะคะ 8 ถ้วยก็อาจจะกำลังพูดถึงความสัมพันธ์ที่ตอนนี้แยกย้ายนะคะ แยกย้ายกันไป หายกันไป เงียบกันไป หรือมีการ move on ไปจากกันก็ได้นะคะ หรือเงียบหายไป งอนกันก็ได้นะคะ แยกกันอยู่ก็ได้นะ เป็นการเหมือนกับแยกกันชั่วขณะก็ได้นะคะ ที่แบบไม่ได้คุยกัน หรือไม่ได้มีการสื่อสารกัน หรือว่าคุยกันแต่คุยกันน้อยลงอะไรประมาณนี้ Devil นะคะ 4 เหรียญ King ถือไม้เท้า Knight ถือเหรียญ Queen ถือถ้วยนะคะ Hermit High Priestess 3 ถ้วยนะคะ 1 ดาบนะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ 9 เหรียญ คือจากหน้าไพ่วันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาอะนะ มันน่าจะมีปัญหากันเกิดขึ้น ปัญหาจากการมีรักเชิงซ้อน ปัญหาจากการมีบุคคลในความลับนะคะ หรือคุณเป็นคนในความลับในชีวิตเขา หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะ มันมี High Priestess มา หรือนะ เขามีคุณแต่เขากลับไปมีบุคคลที่3ก็ได้เช่นกัน อันนี้หนึ่งพลังงานแหละที่ชัดเจนขึ้นมานะ หรือการที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่มติดเพื่อน นะคะ ชอบสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ หรือการที่ชอบอยู่ดีๆแบบเป็นคน introvert อะ อาจจะเงียบไปหายไปอยู่ดีๆก็เงียบเข้ากลีบเมฆไปนะคะ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอยู่ดีๆก็จะมาก็มาจะหายไปก็หายนะคะ จะกลับมาก็กลับนะ โดยบางครั้งบางทีคุณเองคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่โอเคอะ ก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งมีคำพูดนะคะ หรือมีการตัดสินใจที่คุณอาจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะพยายามที่จะ move on ก็ได้นะ เป็นตัวคุณก็ได้ที่คุณอยากจะ move on เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความชัดเจนในความสัมพันธ์เนี้ย ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกันแน่นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะคบเรานะ หรือว่าเขาจะจริงจังกับเราได้หรือไม่ เพราะว่าคุณดูเขาเนี่ย ไพ่ใบเนี้ยแพนก็คือเป็นไพ่เดวิลนั่นแหละ ดูเขายังมีความรักเผื่อเลือก หรือยังคงมีทางเลือก หรือยังคงมีความเจ้าชู้อยู่นะ หรือยังคงเป็นคนที่รักสนุกนะคะ รักปาร์ตี้ เฮฮาปาร์ตี้ สังสรรค์ การเข้าสังคมอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแน่นอนว่าพลังงานของคุณน่ะ ตอนนี้คุณรู้สึกแบบ คุณเองคุณก็อยากที่จะให้เขาตัดสินใจเนาะว่าเขาจะเอายังไงนะคะ คุณต้องการความชัดเจนจากเขา คุณต้องการความเด็ดขาดจากเขา คุณต้องการคำตอบ แต่ดูเหมือนเขาไม่ให้คำตอบ บางคนน่ะ คุณไปอยู่ในสถานะที่แบบไม่มีความชัดเจนน่ะนะคะ บางคนแบบไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรในชีวิตเขามากกว่าเพื่อน แต่บางคนก็ดูเหมือนไม่ใช่แฟนนะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาแสดงออกต่อกันน่ะ มันเหมือนแฟน มันเหมือนคนรัก แต่เขาก็ยังคงกักนะคะ กักความสัมพันธ์ไว้ ก็มี ซึ่งแน่นอนว่าเลยทำให้คุณน่ะ อาจจะมีการตัดสินใจที่คุณอยากจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะ หรือคุณพยายามที่จะพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์เนี้ย เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมจากเขาอะนะคะ แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณก็คือว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆที่คนคนนี้จะปล่อยคุณไป เพราะอะไร เพราะเขาหวงคุณอยู่ เขายังมีทั้งความหึงความหวง เขายังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ไพ่เดวิลกับไพ่สี่เหรียญเนี่ย ไพ่ไนท์ถือเหรียญเนี่ย คือคนที่ไม่ยอมปล่อยนะ คือเขาก็ยังคงถือคุณไว้อะนะคะ แต่เพียงแค่พฤติกรรมการแสดงออกการกระทำของเขาอาจจะบางครั้งดูเหมือนกับไม่ได้สนใจคุณ แต่จริงๆแล้วอะเขาอะสนใจนะคะ จริงๆแล้วเขาเองเขาก็เหมือนคนที่ยังคงต้องการมีคุณอยู่ในชีวิตนะ หรือเป็นคนที่เหมือนรักพี่เสียดายน้องนะคะ จะยอมปล่อยคุณไปก็คงทำใจไม่ได้ จะยอมปล่อยให้คุณได้ไปเจอโอกาสใหม่ๆ ไปเจอสิ่งใหม่ๆ ไปเจอคนใหม่ๆ ก็คงจะยาก เพราะอะไร เพราะเขาเองเขาก็ไม่ได้ว่าไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณนะ เขาก็รู้สึกเขามีความรัก เขามีความต้องการคุณ เขามีความปรารถนาเสน่หาในตัวคุณ นะคะ แล้วเขาก็มีความรักให้คุณ แต่ความรักที่เขามีให้คุณบางทีเขาดูปกปิดซ่อนเร้นไม่ค่อยแสดงออกกับคุณน่ะ บางคนน่ะเขาแสดงออกอีกอย่างหนึ่ง การกระทำอีกอย่างหนึ่ง คำพูดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ภายในใจก็อีกความรู้สึกหนึ่งแบบเนี้ย นะ บางคนแสดงออกเหมือนคุณเป็นเพื่อนเลย นะ ปากก็บอกโอ๊ยเราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นกัลยาณมิตรกัน เรารู้สึกกับคุณแค่เพื่อน แต่ความสัมพันธ์ทางอื่นน่ะ อย่างอื่นมันไปถึงไหนแล้วนึกออกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องการความชัดเจนจากเขาว่าสรุปแล้วยังไง จนท้ายที่สุดแล้วคุณอาจจะรอคำตอบจากเขามาเนิ่นนานจนคุณคิดว่า คุณควรที่จะหายไปจากชีวิตเขาเนาะ หรือคุณควรที่จะเอาตัวเองออกมาได้แล้ว คุณไม่อยากไปอยู่ในสถานการณ์เนี้ย แล้วคุณก็ไม่อยากจะไปเป็นคนในความลับในชีวิตเขาบางคนโดนดึงเข้าไปแถมต้องไปเป็นคนในความลับเขาอีกนะคะ บางคนอาจจะโดนหลอกโดนโกหก กลายเป็นคนในความลับไปโดยปริยายนะคะ บางคนโกหกคุณว่าโสด แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้ นะคะ หรือบางคน นะเขามีคุณอยู่แล้ว เขาก็ยังไปมีคนอื่นเข้ามาเพิ่มเติมอีก นะ บางคนตกกระไดพลอยโจรน่ะ เข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัวมารู้ตัวเมื่อสายไปแล้ว เมื่อทุกอย่างมันถลำลึกไปแล้วนึกออกไหมนะคะ มันก็เลยทำให้พลังงานเนี้ยมันขึ้นมา High Priestess Devil นะคะ 8ถ้วยก็คือการที่เหมือนคุณอยากที่จะไปจากชีวิตเขาแล้วอะ คุณรู้สึกคุณเหนื่อย คุณเบื่อ นะคะ คุณท้อแท้กับความสัมพันธ์นี้นะ เกินจะทนแล้ว แต่เขาก็ไม่ปล่อยนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ เขาอะยังคงคลั่งรักคุณ แล้วเขาเองเขาก็ยังคงมีความปรารถนาดี ยังคงมีความรู้สึกที่ดี ยังคงมีความเสน่หา นะ มีความรัก มีความต้องการ มีความรู้สึกว่ายังคงหวงแหนกอดเก็บความรู้สึกนี้ไว้ ความสัมพันธ์นี้ไว้ ปล่อยไม่ได้ นะคะ ปล่อยให้หลุดมือไม่ได้ ถึงแม้ว่าคุณจะเงียบไปบ้าง หรือเขาจะเงียบไปบ้าง แต่เดี๋ยวสุดท้ายเขาก็โผล่มาที่คุณอยู่ดี นึกออกไหม แต่เขาก็จะเป็นคนที่พยายามวางตัวเหมือนกับตัวเอง ดูทำตัวเหมือนเป็นคนโสดอยู่ตลอดเวลา นึกออกปะคะ 9เหรียญคือคนที่ แบบยังคงหวงความโสดอยู่อะ ยังคงหวงความเป็นตัวเองอยู่ประมาณเนี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ แน่นอนว่า คนคนนี้ ตัวเขาเองอะเหมือนกับคนที่แบบ พอเวลาที่คุณต้องการคำตอบ ไม่มีคำตอบให้นะ ไม่เลือก ไม่ตัดสินใจ นะคะ แต่พอเวลาที่คุณจะไป กลับกลายเป็นดึงรั้งคุณไว้ ยื้อคุณไว้ เหนี่ยวรั้งคุณไว้ ไม่ยอมปล่อย นะคะ แต่พอเวลาที่คุณตัดสินใจเด็ดขาด คุณเหมือนกับคุณพอแล้วไม่เอาแล้ว คุณไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วอะนะคะ บางคนก้ำกลืนฝืนทนมากๆเลย บางคนไม่ได้อยากที่จะอยู่ในจุดนี้เลยอะ แต่มันเหมือนกับ มันถลำไปแล้วอะนะคะ คือคนเราเวลามันรักใครสักคนไปแล้ว มันก็เป็นเรื่องยากกับการที่เราจะถอนตัวถอนใจเนาะ แล้วเขาอาจจะให้ความหวังกับคุณไว้สารพัดสารเพนะคะ ลมๆแล้งๆ จับต้องได้บ้าง จับต้องไม่ได้บ้างอะไรประมาณนี้ แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นความฝันความหวังที่มันดูล่องลอยนะคะ พอคุณมาคิดได้ทุกอย่างมันเป็นอะไรที่มันสายเกินไปนะคะ แต่คุณก็พยายามที่คุณจะพาตัวเองออกมานะ จากความสัมพันธ์เนี้ยนะ บางคนน่ะคุณน่ะเป็นตัวจริงมาตลอดชีวิตเขาเลย แต่อยู่ดีๆวันดีคืนดีเอากลายเป็นคุณก็ไม่รู้ว่าฉันเป็นใครในชีวิตเขาเหมือนกัน อยู่ดีๆวันดีคืนดีอาจจะมีบุคคลอื่นโผล่เข้ามาอีกอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มันก็มีนะประเด็นประมาณเนี้ย เพราะว่าไพ่เนี่ยมันขึ้นมาแบบเนี้ย มันก็แสดงว่ามันเป็นไปได้ทุกกรณีที่ก๊อฟเอ่ยไปนะคะ บางคนอยู่ในกลุ่มเพื่อน อยู่ในความสัมพันธ์ฉันเพื่อน แต่การกระทำมันคือคนรักอะ แล้วจะไม่ให้เรามีความหวังได้ยังไง แล้วนี่แหละผลสุดท้ายแล้ว พอเวลาที่คุณจะออกไปจากชีวิตเขา คนคนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาปล่อยคุณไม่ได้ เขาไม่มีทางปล่อยคุณ เขาก็จะดึงคุณไว้ เขาก็จะรั้งคุณไว้ เขาก็จะพยายามผูกมัดคุณไว้นะคะ เขาก็จะพยายามที่จะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะให้คุณอยู่ในชีวิตเขาตรงนี้แหละนะคะ แต่ถามว่าคุณจะได้คำตอบจากเขาไหม เดี๋ยวก๊อฟจะลองไปเปิดขยายไพ่ให้ ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง แต่ถ้าถามตอนนี้คือคนคนนี้ก็ยังคงกักความสัมพันธ์อยู่นะคะ ก็ยังคงเป็นคนที่แบบดูปกปิด ดูซ่อนเร้น ดูปิดบังนะคะ ดูไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับคุณจริงๆอะไม่กล้าที่จะแบบชัดเจนเด็ดขาดหรือไม่กล้าที่จะฟันธงให้คำตอบกับคุณแบบ 100% เนอะว่าตกลงจะเอายังไงจะแบบไหนนะคะ จะคบกันแบบไหน จะตัดสินใจยังไง จะเลือกใครหรือจะเลิกพฤติกรรมเหล่านั้นได้ไหม ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าความสำคัญในชีวิตเขาอะเป็นเหมือนตัวเลือก เป็นเหมือนคนในความลับ เป็นเหมือนคนที่ไม่มีสถานะ อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า แล้วความสัมพันธ์คุณกับเขานะคะ มันจะเป็นยังไงในอนาคต เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ ในอนาคตเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ 10 ไม้เท้า มันค่อนข้างเหนื่อยเนาะ ความสัมพันธ์เนี้ย แฮงแมนนะคะ มันดูเหนื่อยจังเลย คิงถือถ้วย สองไม้เท้านะคะ 9ถ้วยเนี่ย เขาค่อนข้างเป็นคนที่แบบแต่มี2ถ้วยมานะ เขาค่อนข้างเป็นคนที่ มีความเป็นคนที่ควบคุมยากนิดหนึ่งเหมือนกันนะ Strength เนี่ย แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นคนทำอะไรแบบ ยึดหลักความสุขของตัวเองเป็นหลักอะพูดง่ายๆเลยว่า Justice นะคะ เหมือนกับคนที่ ทำอะไร ตามความรู้สึกตัวเองก่อนอันดับแรก ส่วน คนอื่น นะคะ The Moon อาจจะ เอามาทีหลังความรู้สึกของตัวเอง นะคะ แต่ จากหน้าไพ่เนี่ย มันเหนื่อยก็จริง มันหนักก็จริงนะ ความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ เพราะเขาเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองค่อนข้างยาก เป็นคนที่เปลี่ยนยากมากๆ แต่ นะคะ ถามว่าคุณสามารถเปลี่ยนเขาได้ไหมสุดท้ายอะ ก็คิดว่าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนเขาได้ แต่มันเป็นการรอคอยที่ค่อนข้างใช้ระยะเวลานาน นะคะ มันเป็นการรอคอยที่คุณอาจจะต้อง รอกว่าที่คนคนนี้ นะ จะ transform ตัวเอง จะเป็นคนใหม่ นะคะ จะทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อคุณ นะ มันอาจจะต้องใช้เวลา เป็นหลักปี นะคะ อาจจะใช้เวลา 1-2 ปีสำหรับคนที่กำลังเจอสถานการณ์เนี้ยอยู่ กว่าที่คนคนนี้จะเคลียร์ได้ นะ หรืออยู่ในช่วงระยะเวลา 6-10 เดือนประมาณเนี้ย นะคะ เขาก็อาจจะเคลียร์ได้สุดท้ายแล้วอะ แต่มันเป็นเวลาที่ต้องรอคอยไงคะ สองไม้เท้าคือต้องรอคอยอะ ต้องรอให้เขาตัดสินใจ ต้องรอให้เขาเลือก นะคะ หรือคุณนั่นแหละ อาจจะเป็นคนที่ต้องเลือกว่า คุณจะอดทนอยู่ตรงนี้ หรือคุณจะเลือกเส้นทางเดินเส้นทางใหม่ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะอดทนอยู่ตรงนี้ ถามว่ามีโอกาสไหม ที่คนคนนี้จะให้ความรักที่จริงจังมั่นคงกับคุณ หรือให้สถานะกับคุณ มีนะคะ ไม่ใช่ไม่มีนะ มี อาจจะเป็นภายในช่วงระยะเวลาสิงหาตุลาก็ได้ สิงหากันยาตุลาเนี่ย นะคะ หรือช่วงปลายปีเนี้ย ก็เป็นไปได้ นะคะ เร็วสุดอาจจะภายในปีนี้แหละ ที่คุณจะได้เห็นถึงการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขจากเขา นะคะ ช้าสุดก็ 1-2 ปี หรือบางคนเร็วสุดเดือนมีนาคม นะคะ มีนาสิงหาตุลา คือภายในปีนี้เร็วสุด ที่คุณจะได้เห็นรูปแบบ ความรักความสัมพันธ์หรือพฤติกรรมของคนคนนี้ที่เป็นความรักจริงๆ ที่เขาจะไม่เก็บคุณแบบหลบๆซ่อนๆ หรือเขาจะไม่แบบ หรือเขาจะไม่ไปมีคนอื่นมาเป็นคนในความลับของคุณนึกออกไหม หรือเขาจะให้สถานะกับคุณที่เป็นสถานะที่ชัดเจน แต่ก๊อฟเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ คนคนนี้ นะคะ คนคนนี้จะตัดสินใจที่จะเหลือเพียงหนึ่งเดียว สมมุติว่าเขามีคุณอยู่ แล้วเขาไปดึงบุคคลที่3เข้ามา เขาก็จะตัดสินใจที่จะเหลือคุณเป็นเพียงคนรัก นะคะ เพียงคนเดียวเท่านั้นของเขา หรือถ้าเขาคบคุณแล้วเขาไม่ยอมให้สถานะกับคุณ สุดท้ายแล้วเขาก็จะตัดสินใจให้สถานะการเป็นคนรักกับคุณ นึกออกไหมคะ เพราะมันมีไพ่สี่ไม้เท้า การสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ การสร้างชีวิตใหม่ร่วมกัน การสร้างครอบครัว นะ การทำอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดู มีความเป็นหลักปักฐาน นะคะ มีความจริงจัง มีความมั่นคง นะ แต่เพียงแค่ว่า อดทนน่ะ มันเหมือนกับ มันต้องแบกอะ สิบไม้เท้าคือการแบกอะ แบกกันไป ประคับประคองกันไป แบกทั้งความทุกข์ แบกทั้งความรู้สึก นะคะ ความรู้สึกล้วนๆเลย ความเหนื่อย ความยากลำบากเข็ญใจ นะคะ เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็เงียบ เดี๋ยวก็คุย เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็หาย มันก็จะวนอยู่ลูปเนี้ย สักพักหนึ่ง นะคะ มันจะวนอยู่ลูปเนี้ยนะ บางคนอาจจะ นิ่งกันไป เงียบกันไป ห่างกันไป หายกันไป ชั่วระยะเวลาหนึ่งด้วยซ้ำ แล้ววันดีคืนดี คนคนนี้ก็โผล่กลับมาในชีวิตคุณ นะคะ แต่การโผล่กลับมาของเขาอีกครั้งหนึ่งในอนาคต คือการกลับมาเป็นคู่รักและทีนี้ นะคะ การกลับมามีแค่เพียงกันและกัน มีกันแค่เราสองคน ไม่ได้มีตัวแปรอื่น นะ ไม่ได้มีใครที่จะมาแทรกแซง หรือไม่ได้ดึงใครมาแทรกแซง หรือคุณก็จะได้เป็นคนที่มีสถานะแล้ว จากเป็นแค่เพื่อน เป็น friend zone เป็น friend with benefit นะคะ เป็นเหมือนกับมากกว่าเพื่อน แต่ก็ไม่ใช่แฟน หรือเป็นคนที่แบบอยู่ลับๆ ล่อๆ ไม่มีสถานะ ก็กลายเป็นเขาก็จะให้สถานะการเป็นคนรักของคุณ การเป็นแฟน สองถ้วยคือการเป็นหนึ่งเดียวนะ มันไม่ใช่เป็นไพ่แบบ lover ไม่ใช่เป็น devil ที่จะเป็นรักเชิงซ้อน นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีเชิงซ้อนนะ แต่ในอนาคตก็คิดว่า มีโอกาส นะคะ ที่เขาจะตัดสินใจทำอะไรให้มันยุติธรรมถูกต้อง ทำสิ่งที่ถูกต้อง นะคะ เพราะฉะนั้นการเป็นครอบครัว การสร้างครอบครัว นะคะ การใช้ชีวิตร่วมกัน การอยู่ร่วมกัน มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ แต่มันจะต้องผ่านกระบวนการ การเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ผ่านกระบวนการ ผ่านบททดสอบ ผ่านความหนักใจ เหนื่อยใจ ทุกข์ใจ ทรมานใจ ผ่านความ ไม่ชัดเจนนะคะ การเรียนรู้กับการอยู่กับตัวเองทั้งของคุณและของเขาก็เป็นไปได้ 9ถ้วยเนี่ยคือการที่ มันอาจจะมีช่วงจังหวะเวลาที่คุณกับเขาเนี่ย กับแฮงแมนเนี่ย ต้องกลับมาอยู่กับตัวเองอะนะคะ การเติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง การอยู่กับความสุขที่แบบอาจจะไม่ได้มีกันและกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง นั่นหมายความว่าความรักของคุณมันจะมีช่วงที่ต้อง แยกกันไปหรือเงียบกันไปหรือหายกันไปหรือยุติกันไป นะคะ นั่นหมายความว่าบางคนถ้าในตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่ยุติกันไปแล้ว แยกกันไปแล้ว ต่างคนต่างอยู่แล้ว แน่นอนว่า ในอนาคตนะคะ มีเดือนมีนานะ สิงหา ตุลา มีเกณฑ์ที่คุณกับเขาจะได้กลับมาในความสัมพันธ์ นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณกับเขาจะได้กลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาเป็นคนรัก กลับมาเป็นคู่รักนะคะ ที่มอบความจริงจังจริงใจชัดเจนมั่นคงให้กันและกัน แต่ส่วนคนที่คุณยังไม่ได้มีปัญหา แต่คุณกำลังจะรู้สึกว่า คุณไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะคุณอยากจะหายไปสักพักหนึ่ง คุณอยากจะไปอยู่กับตัวเอง คุณขอ move on ก่อนได้ไหมได้ค่ะ คุณ move on ก่อนได้เลย นะคะ คุณอาจจะกลับมาอยู่กับตัวเองก่อน เพราะทำไมรู้ไหม มันไม่ได้มีพลังงานไพ่เลิกลา นะคะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาหาคุณอยู่ดี อย่างที่ก๊อฟบอกไปว่า คนคนนี้เขาไม่มีทางปล่อยคุณหรอก เพราะเขาหวงแหนคุณ นะคะ เขามีทั้งความหึง มีทั้งความหวง มีทั้งความรู้สึกแบบ คือปล่อยไม่ได้ นะคะ แล้วในการเว้นช่องว่างระหว่างกันและกัน มันอาจจะทำให้เกิดผลดีด้วยซ้ำ คือทำให้คนคนนี้ กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้น ทำอะไรให้มันดูเป็นจริงเป็นจังมากขึ้น มีความจริงจังจริงใจกับคุณมากขึ้น เพราะเหมือนกับคนที่รู้แล้วว่าถ้าเกิดว่า ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรกับคุณสักอย่าง โอกาสที่คุณจะออกไปจากชีวิตเขามีสูงมากๆ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหตุการณ์เนี้ยหรือสถานการณ์เนี้ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นเตือนทำให้เขาต้องรีบคิดต้องรีบตัดสินใจต้องรีบเปลี่ยนแปลงตัวเองแก้ไขปัญหาหรือสถานการณ์ เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้น บางทีการที่คุณกลับมาอยู่กับตัวเองก็ดีนะเพราะมันอาจจะทำให้เขาตกตะกอนทางความคิดหรือได้ตกผลึกทางความคิด นะคะว่าเขาควรจะต้องจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงแต่ถ้าทุกอย่าง นะคะคุณยังคอย standby อยู่ในชีวิตเขาคนคนนี้คิดได้ยาก เพราะเขารู้ว่าคุณยังไงก็ standby รอเขานึกออกไหมแต่เวลาที่คุณจะไปปุ๊บเนี่ยคนคนนี้ก็จะเริ่มแบบมีความเครียดมีความกังวลมีความกลัวจะเสียคุณไปแล้ว นะคะเพราะจริงๆคือหวงไง นะคะหวงไม่ได้อยากที่จะให้คุณไปแล้วเขาก็ต้อง take action อะไรบางอย่างแน่นอน เนี่ยแหละคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก นะคะ มาดูไพ่ Oracle นะคะว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณบ้าง ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคุณบ้างคะ Prosperity นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ Inspiration แรงบันดาลใจนะคะ Responsibility อันนี้คือความรับผิดชอบ <coughs> joy ความสนุกสนานนะ ไพ่อยากจะบอกให้คุณอะ ตอนนี้หน้าที่ของคุณคือหาแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณเอง ในการที่คุณจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าให้กับชีวิตคุณ เพราะชีวิตคุณน่ะเหมือนกำลังจะประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะในเรื่องของการเงินการงาน หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของความรัก แต่ตอนนี้หน้าที่ของคุณคือการที่คุณจะต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองให้ดี รับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง รับผิดชอบต่อความสุขของตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าไพ่ต้องการให้คุณจอย ต้องการให้คุณสนุก มีความสุขกับการใช้ชีวิตของคุณ ถึงแม้ว่าบางคนในตอนนี้คุณอาจจะกำลังประสบปัญหานะคะ ในเรื่องของความรักนะ หรือความรักไม่เป็นไปอย่างใจ หรือความสัมพันธ์มันมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตของคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณหมด passion คุณหมดแรงบันดาลใจอะไรประมาณนี้ แต่ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า คุณอย่าเอาสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่อะที่มันเป็นจุดดำๆนะคะ แค่เพียงจุดเดียวอะมาทำลายชีวิตตัวเอง เพราะชีวิตคุณมันกำลังจะเจอกับความสำเร็จ เจอกับความก้าวหน้าอีกหลายๆอย่างในชีวิต เพราะฉะนั้นให้คุณจงรับผิดชอบกับตัวเองก่อนตอนนี้นะคะ คุณจงหาแรงบันดาลใจนะ ในการที่จะทำให้ชีวิตเราทำยังไงถึงจะมีความสุข ทำยังไงถึงจะดีขึ้น ทำยังไงถึงจะไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความก้าวหน้า ความรุ่งเรือง ความร่ำรวย ความสำเร็จหลายๆด้านน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก สิ่งที่คุณต้องทำในตอนนี้นะ ทำยังไงก็ตามแต่ให้ตัวเองมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันให้ได้นะคะ เนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดณเวลานี้นะ ต่อมาค่ะ มาดูการข้อความจากเขาถึงคุณ รอคอยได้พบกันนะคะ ฉันไม่ใช่คนที่ดีที่สุดแต่พร้อมจะหยุดที่คุณ ฉันไม่เคยลืมเรื่องราวระหว่างเรา ความรักของเราเหมือนเส้นขนาน โปรดฟังฉันอธิบายก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ I want you and I need you เขาต้องการคุณ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน บางคนเป็นเรื่อง third party นะ ความห่างไกลไม่เคยพรากใจฉันไปจากคุณนะคะ คุณน่ารักเสมอในสายตาฉัน คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุด ยิ่งไขว่คว้ายิ่งห่าง ได้แค่เพ้อฝันไปไกลนะคะ อีโก้ คุณคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตฉัน อยากให้มีปาฏิหาริย์ คุณทำดีที่สุดแล้ว เสียใจทุกครั้งที่ดูรูปเก่าๆของคุณ รักฉันไหมถ้าฉันไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิด ขอบคุณที่ไม่ปล่อยมือกันนะคะ ได้แต่เก็บไว้ภายในใจส่วนลึก นี่ก็คือข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณในตอนนี้นะคะ ประมาณนี้นะ โชคดีมีความสุขทุกคนเลยนะคะ รับพลังงานดีๆกลับไป อันไหนไม่ดีทิ้งไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ